สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับปาอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ปาก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะ จากเว็บ หนึ่งสองสาม onx นะคะ เพียงฝากแรกของวันนะคะ รับโบนัสทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาทเลยนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด ได้เลยนะคะ อย่าลืมแอดข้างหน้านะคะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้ปาก็จะมาแทงเหมือนเดิมนะคะวันนี้ปามีทุนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่ะ วันนี้ไม่ได้ใช้สูตรนะคะ จะมาแทงตามความรู้สึกหรือว่าการอ่านเค้าไพ่ก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค ดูซิ วันนี้ปาก็จะมาดึกหน่อยนะ เพราะว่าวันตอนนี้ก็ประมาณจะตีสองแล้วนะคะ อ่ะ โอเค วันนี้ปาเล่นไม่เยอะนะคะ มีทุนมาน้อยเนาะ ก็ไม่เชิงน้อยเท่าไหร่หรอก ก็พอดีแหละเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ไม้แรกเนาะ อันนี้ปาจะเล่นน่ารักพอนะคะ ปาเอากะเอากำไรไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากะจะเล่นไม่กี่ไม้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะไม่กี่ไม้จริงหรือเปล่าเนาะ อ่ะ โอเค น้ำเงินชนะนะคะรอบนี้ อ่ะ มา ถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ ขอเข้ากลุ่มสล็อตเนาะ เขาก็จะมีสูตรมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้ปาไม่ยังไม่อยากใช้นะคะ อ่ะ ปาลงไปที่น้ำเงินแล้วนะคะ อ่ะ มารอดูกันค่ะ ว่าจะออกอะไรเนาะ อันนี้ไม่มีสูตรนะคะ มาแทงตามเค้าไพ่นะ อ่ะเปิดมาไม้แรกก็หนึ่งซะแล้วค่ะ ใจแป้วเลย ไม้แรกก็ไม่น่าจะรอดและ อ่า โอเค โดนค่ะ โดนเข้าไปเต็มๆนะคะ สามร้อย อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูไม้ถัดไปค่ะ อ่ะ ปาไปที่แดงนะคะ สามร้อยนะ วันนี้ว่าจะเล่นเบาๆนะคะไม่รู้จะเบาจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้กะเอากำไรเยอะนะคะ พอเอาคิดว่าถ้าได้นะ ถ้าได้ก็จะเอาพอ น่ารักก็พอเนาะ อ่ะ โอเค อ่า มาแล้วค่ะ หมายแรกมาแล้วค่ะ ปอกเก้านะคะ โดนหักค่าน้ำไปได้ไม่เต็มเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ปาจะขอไปที่น้ำเงินนะคะ สามร้อย อ่ะ ห้าร้อยแล้วกัน ขอทบไปที่ห้าร้อยนะคะ แต่ว่าตามจริงปาอยาก ปาว่าเล่นแบบว่า เดินเงินคงที่ก็ดีนะคะ แต่ว่าสำหรับปา เดินคงที่ไม่ค่อยจะไหวเลยค่ะ เดินทีไรก็แบบมีแต่อยากทบหัวร้อน หัวร้อนไปเรื่อยอะค่ะ อ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ ลงเบาๆก็จะดีนะคะ อ่า โอเคได้อยู่ ออกเก้าค่ะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ อ่า ได้กำไรมาแล้วนะคะ กำไรอยู่ที่ห้าร้อยเนาะ อ่ะ ปาขอไปที่ น้ำเงินซ้ำอีกนะคะ ห้าร้อย แต่จำจริงมันก็ ลังเลอยู่นะ อาจจะไปที่แดง เหมือนมันจะออกที่แดงนะคะ แต่ว่า มือไวค่ะ เป็นคนมือไว อ่ะ มา มาลุ้นกันค่ะ มา อ่ะ สี่ เขาเท่าไหร่ อ่ะ จบแล้วค่ะ เขาปอกเก้าแล้วนะคะ ว่าแล้วเชียว ความรู้สึกทะแม่งทะแม่ง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวขอไปต่อ วันนี้จะ เอากำไรนิดนึงก็พอ อ่ะ ขอทุ่มเลยแล้วกันนะคะ ไปค่ะ ไปที่น้ำเงินนะคะ หนึ่งพัน บาทเนาะ ถ้าคนไหน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยาก รู้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่ก็สามารถ แอดไลน์หรือว่าทักเฟซมาคุยกับปาได้นะ ปายินดีให้คำแนะนำทุกคนนะคะ อ่า สามยังได้กินค่ะเพื่อนๆ โอเค รับเต็ม พอดีไหมคะ ควรจะพอหรือยังเอ่ย อืม ปาว่า ปาจะขอลงอีกไม้สุดท้ายแล้วกันนะคะ ขอไปที่แดงนะ ห้าร้อยนะคะ เพราะว่า วันนี้กะมาเอากำไรนิดนึงก็พอนะคะ อ่ะ โอเค มันดึกแล้วเนาะ ก็เล่น เบาๆ เอากำไร พอได้กำไรก็พอนะคะ เพราะว่าจากหลายๆคลิปก็ เกือบจะขาดทุนแล้วเนาะ อ่ะ อ้าว เสมอเฉยเลย ไม่เป็นไรค่ะ งั้น เอายังไงดี อ่ะ เอาอีกสักรอบก่อนกลับก่อนจะลากันแล้วกันนะคะ มา ก่อนจะลาอะไร พูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วนะคะ ดึกแล้ว ลิ้นพันกันแหละ อ่ะ ขอไม้สุดท้ายสวยๆนะคะ ขอไม้สวยๆเนาะ มา หาเขาหก อ้าว เราป๊อกเก้าค่ะเพื่อนๆ โอเค พอแล้วนะคะ ปลาพอแล้วนะ ได้กำไรแล้วเนาะ วันนี้เอากำไรน่ารักก็พอนะคะ ก็ได้มาอยู่นะ พันห้าเนาะ เล่นประมาณ ห้าหก นาทีได้พันห้าก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่นเว็บเดียวกันกับปา หรือว่าอยากได้สูตร หรือว่าอยากมีรู้จักเทคนิคที่ปาใช้อ่านเค้าไพ่ ก็สามารถแอดเฟซมาที่ Pla Surisa ได้นะคะ หรือว่าแอดไปที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ อย่าลืมแอดข้างหน้านะคะ บอกว่าขอเข้ากลุ่มสล็อต ขอเข้ากลุ่มนำเล่นนะคะ ปาก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะ ในกลุ่มนั้นเขาก็จะมีสูตรมีเทคนิคแนะนำเยอะแยะนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ